ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
วันนี้ก็เป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดพอดีเมื่อคืนนี้ก็
ถูก
ถล่มกันหนักพอสมควรเนาะ
ก็ อุตรดิตถ์นะก็อยู่ในร่องฤดูฝนฤดูพายุพอดี
ครับ ครับผม
นะครับแต่ก็ไม่น้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมนะ
น้ำไม่แล้งอุตรดิตถ์ก็โชคดีกว่าหลายๆที่ที่กำลังเผชิญ
โชคดี ครับผม ใช
กับปัญ่หาอุทกภัยกันอยู่ก็เปิดดูข่าวที่เชียงรายโอ้โหโคลนนะ
เชียงรายพะเยาเนาะน่าสงสารก็เป็นห่วงพี่น้องเนาะ
โอ้น่าสงสารก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็ชีวิตก็ต้องดำเนินกันต่อไปก็ซึ่งวันนี้ก็
ครับผม ครับผม
AM assets ครับยอกพี่โยน้องเบนซ์แล้วก็ทีมงาน AM assets ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
กับทุกสถานที่เลยตอนนี้อีสานก็โดนกันแล้วนะ
ก็ขอให้ ใช่ก็อยากให้แบบ
ปีนี้หนักหน่อย
ผ่านวิกฤตกันไปครับ
ถูก ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมที่ดินสวยๆนี่เลยใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับการลงทุนนะครับจัดทำบ้านเองก็ได้ทำบ้านอยู่อาศัยจัดล็อกแบ่งแปลงทำหมู่บ้านจัดสรร
ครับผม อ่า
เดี๋ยวไปดูแปลงนี้นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่โอ
ครับผม เราอยู่ที่ถนนเจริญบัณฑิตนะครับ
ถนนเจริญบัณฑิต
ก็อยู่บริเวณอยู่ที่หน้าโรงเรียนอนุบาล2นะครับ
ใช่
แห่งที่ 2
ก็ อนุบาลถนนกว้างนะ
ครับผมถนนกว้าง
ครับ ตรงด้านหลังไปนี่ก็เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแล้วก็มีหมู่บ้านจัดสรรหลายๆโครงการเลย
ครับผม ก็เลี้ยวขวาไปก็วนไป
ใช่
โลตัส
ถูก
ครับผมก็ใกล้ตัวเมืองครับเป็นที่ในตัวเมืองนะครับเป็นที่สวยๆบอกเลยได้ว่าอุตรดิตถ์เนี่ยน้ำไม่ท่วมนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับผม
เอางี้คือตอนนี้เราอยู่ในสำหรับที่ดินแปลงนี้ที่เรากำลังจะพาไปชมเนี่ยแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลท่าอิฐนะเป็นเขตเทศบาลเมืองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราพาขับรถเข้าไปดูด้านในแล้วกันพี่โอนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ในบนถนนเส้นหลักของเจริญบัณฑิตนะครับเดี๋ยวเราจะขับไปซอย12
ครับ ครับผม อ่า ครับผม
13ก็ในเขตชุมชนเจริญบัณฑิตนะ
ครับผมก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเนื้อที่รวมนะครับ1
นี่เลย
ไร่ 50 ตารางวานะครับ ก็ เป็นที่ดินแปลงสวยๆนะครับเหมาะสำหรับซื้อ เก็บไว้หรือสร้างที่อยู่อาศัยก็ เหมาะนะครับ
ถูก
เพราะว่าที่ดินโซนนี้นะครับค่อนข้างจะหายากเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ในเขตความเจริญนะครับอยู่ในเขตตัวเมือง
ถูก
ครับผม
นานๆก็จะมีออกมาขายสักแปลงนะพี่โอ
ครับผม
ช่วงนี้อย่างที่ยอกบอกก็คือใครที่พร้อมที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะได้มีที่ดินอยากจะลงทุนอยากอะไรเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนซื้อ
อ่า ใช่ครับผม
นะครับ ใครที่กำลังเล็งไว้ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนพี่โอนะครับตามแถวนี้ก็อธิบายถึงหลักชุมชนตามแถวนี้ก่อนก็เป็นลักษณะเป็นชุมชนเมืองพี่โอ
ครับ ชุมชนเมือง
เป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นที่ดินจัดล็อกแบ่งโค้งแบ่งขายกันเยอะนะ
ครับ
ส่วนที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คือเป็นที่ดิน ตรงในเขตเทศบาลเมืองก็เนี่ยถนนเจริญบัณฑิตนี่เลยนะ
อันนี้เราวิ่งมาจาก ทางฝั่ง ร้านลุงระดาเนาะฝั่งด้านของ
ถูก ฝั่งบ้านเกาะฝั่งโรงเรียนแล้วเราก็จะย้อนกลับเข้าไปทางฝั่งเจริญบัณฑิต
บ้านเกาะ อันนี้ตอนนี้กำลังเดิน ครับผมก็จะอยู่ที่นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
นะครับก็จะเนี่ย มา ใช่ฝั่งซ้ายละก็จะเป็นแปลงนี้มันจะติดถนน2ซอยพี่โอก็คือซอย12 กับซอย13แต่วันนี้ผมพาเข้าในซอย13แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู
โอ้ดีเลย ครับผม ก็แปลงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อที่รวมนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาขายรวมเขาไม่ได้ขายแยกเนาะ
ถูก
ก็จะแบ่งเป็น5โฉนด
แต่ขายรวมนะ
เนื้อที่รวม เนื้อที่รวมเนี่ยอยู่ที่1ไร่50ตารางวานะครับ
ครับ โอเคเลี้ยวเข้ามาในซอย13ก็ถนนคอนกรีตกว้างนะครับ
เป็นที่ดินสวยๆ กว้างครับผม
ก็เป็นแหล่งชุมชนนะตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านมีอะไรชัดเจนนะครับ เป็นมีสาธารณูปโภคก็ครบหมดละไฟฟ้าถนนคอนกรีตนะครับท่อระบายน้ำเขามีไว้ให้ครบๆนะแปลงนี้นะครับ
ครับ
นี่เลย
บอกได้เลย
ก็เลี้ยวเข้ามาสักประมาณ200เมตรจากถนนหลัก
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมพี่โอจากถนนเส้นเจริญบัณฑิตนะก็เลี้ยวเข้าซอย12ซอย13เนี่ยก็เลี้ยวเข้ามาสักประมาณ200เมตรซึ่งแปลงนี้มันติดถนนทั้งสองฝั่งเดี๋ยวเราไปเนี่ยอ่ะเข้ามานิดเดียวถึงแล้วพี่โอ
ครับผม ถึงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
โอ้โห
ติดถนนสองฝั่งนะครับเข้าได้ทั้งสองซอยถือว่าเข้าออกสะดวกครับผม
เดี๋ยวเรา จอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ทาง AM Asset นะครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ที่ถนนเจริญบัณฑิตนะครับ เป็นที่ดินเนื้อที่1ไร่50ตารางวานะครับ
ต้องฮะ
และที่สำคัญนะที่ดินเนี่ยค่อนข้างจะ
รูปแปลง
รูปแปลงอ่ะสวยดูจากแนวเขตอ่ะหน้ากว้างอ่ะเกือบ100 เมตรเลยทีเดียวนะ
ใช่
ประมาณ90 เมตร
ประมาณ90เมตรใช่ไหมพี่โอ
ลึกเนี่ยความลึกนี่ ผมเฉลี่ยเอานะคร่าวๆนะก็ประมาณ20
ครับ
เมตร
ใช่อันนี้ต้องอธิบายก่อนก็เดี๋ยวถ้าเผื่อท่านใดไม่เข้าใจในส่วนถึงรูปแปลงเดี๋ยวเราไปแปะรูปแปลงภาพมุมสูงไว้ให้ในคอมเมนต์แต่ท่านใดอยู่ใน
ครับผม
YouTube อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนหลังจบคลิปเดี๋ยวผมไปแปะเป็นภาพวิดีโอมุมสูงจะเห็นเลยเข้าใจเลยว่าแนวถนนมันอยู่ตรงไหนรูปแปลงเป็นเช่นไรนะครับก็เราเข้ามาจากซอย13เดินผ่านเข้ามาเรียบร้อย
ครับผม
ที่ดินถมแล้วนะ
ถมแล้วนะ
เรียบร้อยนะนี่
ใช่ใช่
มาดูตรงฝั่งนี้
สูงระดับ
จะเห็นว่ามันถมแล้วใช่
เดียวกับถนนนะแต่ถ้ายังไม่ได้ถมจะเป็นแบบนี้
นี่จะเป็นอย่างนี้เป็นที่นาอย่างนี้
เดี๋ยวพี่เดินให้ดู
ใช่
ถ้ายังไม่ได้ถมนะ
หัวเข่าไหวหรือเปล่าพี่โอเดินลงไปนะหัวเข่าไหวหรือเปล่า
บอกได้เลยเนี่ยถ้ายังไม่ถมเนี่ย
นี่ แปลงนี้เขาถมมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่าแปลงแนวถมแปลงนี้ถมมาละ
ประมาณ เกือบเมตรเหมือนกันนะ
ใช่
แต่นี่ถมแล้ว
ทำไมถึงบอกว่าหน้ามันกว้างติดถนนค่อนข้างกว้าง
ครับ
ตรงด้านนี้ ตรงด้านแนวถนนเนี่ยครับ เห็นคุณเห็นในภาพเนาะน่าจะเห็นเป็นถนนคอนกรีตนี่อยู่ถนนคอนกรีตเนี่ยที่เขาหักแบ่งกันเป็นถนนด้วยนะครับยาวไปสุดเสาไฟด้านหลังด้านท้ายพี่โอ
ครับผม นี่
ยาวขนานไป
มา แนะนำเดี๋ยวจะวัดให้ดูเลย
นี่
นี่เดี๋ยวนี้ เราไม่ต้องมาถือตลับเมตรละนี่เลย
ครับ
นี่ เราดึงเลยดึงเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกตลับเมตรแล้วนะ
ครับ
นี่เลย
ถนนคอนกรีตกว้างเท่าไหร่พี่โย
4 เมตร
4 เมตรนะ
4 เมตร
ครับแต่ก็รวมไหลทงไหลทางที่จริงเขากันแนวไว้5
ครับผม
เมตรนั่นแหละ
ครับผม
นะครับเพราะเขาจะกันแนวไว้เนี่ยก็ที่จริงหลักเขตก็คือถนนคอนกรีตก็อยู่ตรงเสาไฟนี่แหละเนี่ย
ครับผม
มีหลักเขตนี่ไง
ฝั่งนี้จะ 4 เมตรนะแต่ฝั่งนู้นจะกว้างกว่า
นี่นี่ นี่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 
ในหลักหินอยู่หลังเสาไฟนะ
เนี่ย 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 มีหมุดหลักเขตชัดเจนอย่างที่พี่โยบอกตรงโซนนี้มันเป็นที่ดินจัดล็อก
ครับผม จัดล็อก
นะครับเขาจัดล็อกเป็น5โฉนดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็คือแปลงนี้คือเขาขออนุญาตไปขายรวมนะครับ
ครับ
ก็ถนนตัวนี้เป็นของเทศบาล
เทศบาลเมือง
ถูกแบ่งไว้เป็น5 เมตรนะครับตลอดแนวก็ยาวตลอดแนวไปนู่นเลยนะครับก็ตัวนี้ใครเข้ามาซื้อไปแล้ว
5 เมตร
อยากจะ ใช้เป็น ทำธุรกิจเป็นจัดลงจัดล็อกก็ไปบอก
ครับผม
ที่เทศบาลเขาได้มาทำหน่อยมีคนเข้ามาอยู่แล้วก็เขามาทำให้นะครับ
เนี่ย ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงนะ
เขาถึงเรียบร้อย
สาธารณูปโภค เข้าถึงหมดนี่แล้วอย่างที่บอกอะโซนเนี้ย
ถูก ใกล้อะไรบ้าง
1
ที่เรามาเมื่อกี้เลย
ใกล้สหกรณ์ครู2ใกล้โลตัส
ถูก
ใกล้โรงเรียน
ครับ
ครับผม
โลตัสแมคโครไฟเดย์ศูนย์ราชการนะครับสถานที่ทำงานต่างๆเนี่ย
ครับผม
ใครที่กำลังมองหาไว้สร้างบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆหรือมีอาณาจักร
ครับ
ตรงนี้1 ไร่กับ50 ตารางวาตอบโจทย์แน่นอน ใหญ่ๆกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์
ฝั่งตรงข้าม
ส่วนท่านใด
ใช่
เป็นนักลงทุนนะครับแปลงนี้เขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะ กับ รูปแปลงหน้ากว้างเกือบ100 เมตรนะครับแบ่งทำทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านเดียว
ครับผม
รับประกันว่าขายได้เพราะอะไรเพราะตัวนี้มันอยู่ในชุมชนอยู่แล้วสาธารณูปโภคครบๆนะครับ
อยู่ใน ครับผม
นี่เลย
ก็ถ้าท่านใดสนใจนะบอกได้เลยว่าเนี่ยถ้าลองขับรถท่านใดที่กำลังขับรถหาที่ทำลงทุนอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า
ครับ ใช่ ลองมาดูแปลงนี้นะลองมาดูแปลงนี้ลองมาดูแปลงนี้
ครับผม โซนนี้นะ แทบจะไม่มีขายนะไม่ออกมาขายนะผมบอกได้เลย
นานๆทีจะมีออกมาสักทีนึงเพราะเราเคยขายตัวแปลงเจริญบัณฑิตซอย
ครับผม
7อ่ะตอนเนี้ยทางพี่ที่ซื้อจากเราไปก็ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรขายละ
ก็ ครับผม
แอมมาริน
ครับผม
ถัดกันไปนิดเดียวตัวนี้ซอย
ก็จะ
12 13 ใช่ไหมแอมมารินซอย 7 นะครับ
ห่างกันนิดเดียว
ซึ่งก็แอมมารินผมว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้วเพราะมันอยู่ในเขตเทศบาลพี่
ครับผม
คือที่ดินเขตเทศบาลเมืองแล้วก็ตัวนี้ค่าเฉลี่ยเพียงตารางวาเท่าไหร่
ค่าเฉลี่ยของที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับ
อยู่ที่ตารางวาละ 8,600 บาทเท่านั้นเอง
8,600 ราคารวม
ครับผม ราคารวมนะครับเนื้อที่1ไร่50ตารางวานะครับ
ครับ
อยู่ที่ราคาเพียงแค่ 3,900,000 บาท
3,900,000 ราคานี้
ครับผมราคานี้พร้อมโอนนะครับ
พร้อมโอนให้ด้วยที่สำคัญยังย้ำนะครับเผื่อใครเพิ่งเข้ามาวันนี้ A Message ครับยอกพี่โยน้องเบสและทีมงาน A Message พาเข้ามาชมที่ดินสำหรับเอาไว้สร้างบ้านพักอาศัยหรือเป็นใครสำหรับนักลงทุนเอาไว้จัดล็อกแบ่งแปลงทำหมู่บ้านต่างๆเนี่ยต้องมาดูแปลงนี้เลยที่ดินในซอยเจริญบัณฑิตซอย 12 13 นะทะลุกัน 2 ซอยนะครับกับเนื้อที่1ไร่กับ50
ครับผม
ตารางวานะย้ำว่า1ไร่50 ตารางวากับราคาเพียงแค่
3,900,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ดิน ถูกต้อง
เดี๋ยวถ้าท่านใดมองไม่เห็นชัดๆเนี่ยเดี๋ยวเรามีมุมภาพโดรนมุมสูงให้เนาะ
ครับ มุมสูงแปะไว้ให้ใช่ใช่เดี๋ยวให้น้องเบนซ์
จะได้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับว่ามีสถานที่สำคัญสำคัญมากมายนะครับนี่
ให้น้องเบนซ์ใส่ให้ดู น้องเบนซ์เนี่ยมาดูนี่ทางนี้ตามแนวเขตตรงนี้เลยนะครับก็นี่เลยตรงนี้ก็เป็นแนวถนนเข้าไป
ครับผม
ด้านท้ายก็เป็นตามแนวหลักหินนั่นเลยนะครับรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสวยๆนะพี่โย
ครับผม สวยมากๆครับผม
นะครับ นี่แปลงนี้นี่ถมแล้วด้วยเต็มพื้นที่นะ
ก็ ซื้อไปนะครับ
ครับ
สำหรับนักลงทุนก็ไม่ต้องเหนื่อยอะเพราะว่ามันเขาแบ่ง ล็อกไว้แล้วก็สามารถมาจัดสรรทำได้เลย
แล้วก็ อย่างคือสาธารณูปโภคครบแล้วพี่โย
ครับผม
มีเพื่อนบ้านชัดเจนหมดแล้วไม่ต้องไปสร้างความเจริญเองละ
อ่า
ครบหมดละมีหน้าที่มาจัดล็อกอย่างเดียว
ครบ
นะครับ
ใช่
สวยมากนะฮะสำหรับ อย่างที่ยอกบอกไม่ต้องรออะไรแล้วตอนนี้นะถ้าใครพร้อมใครนะเป็นฤดูกาลที่เก็บของ
เดี๋ยว
นะครับ
ท่านมึงเข้ามาใหม่บางทีอาจจะแบบเฮ้ยเห็นเรายืนอยู่ทำไมคอนกรีตมีแค่นี้จริงๆแล้วอะ
เขาแบ่งไว้แล้ว
ทาง สาธารณะนะคือไปถึงเสาไฟเลยนะครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องขนานแนวล้วนไปเลยครับก็นับไป5 เมตรครับ
ครับผม
ยาวขนานกันไปนะครับก็อันนี้ถูกหักแบ่งเป็นเทศบาลเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผมถ้าสิ่งปลูกสร้างลง
ครับผม โอ้ได้เลย
ก็มาเลย
มาเลยพร้อมเลยพร้อมเลยนะครับก็สำหรับยังไงก็ฝากแปลงนิวด้วยสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะเลยก็13
ครับผม
ปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกท่านครับก็
ครับผม
AM assets ยังอยู่ดูแลพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ในท่านใดที่สนใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะครับก็ยังย้ำกันอยู่เหมือนเดิมนะครับราคาทุกแปลงที่เราขายก็โดยตรงจากเจ้าของ
โดยตรงจากเจ้าของนะครับ
นะครับขายไป
ก็ถ้าใดสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือนัดเข้าชม
ครับ
ที่ดินหรือทรัพย์ต่างๆนะครับได้ที่เบอร์โทร
ครับ
089-215-022
ครับ
หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ถูก
055-441-456 นะครับหรือจะเป็นช่องทาง Facebook ที่เรากำลังไลฟ์สดก็สามารถมาฝากข้อความที่
ใช่
inbox ได้ทักแชทมาก็มาฝากข้อความไว้ได้ครับผมแล้วก็
ก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม
ก็ถ้าด่วนก็โทรมาบอกแล้วกันนะครับแต่ถ้านั้นก็เดี๋ยวเรามีทีมงานแอดมินตอบให้นะครับ
หรือ ครับผมหรือจะเป็นช่องทาง LINE ก็สามารถทักเข้ามาได้
ถูก
LINE แอด LINE ของบริษัทก็ทักได้ทุกช่องทางเพราะช่องทางการติดต่อของเราเราบอกได้เลยเราเปิดหมดทุกช่องทาง
ใช่
<laughs> มีทั้ง TikTok Instagram Facebook YouTube เนี่ยช่อง YouTube ก็ฝากนะครับฝากเข้าไปดูพวกไลฟ์ย้อนหลังได้นะ
ใช่ถูกต้อง
ไปกดกระดิ่งไว้เผื่อมีทรัพย์ใหม่ๆอะไรเข้ามาเนี่ยคุณสามารถได้เห็นก่อนนะเห็นก่อน
ถูก
ก็ได้เปรียบก่อนเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองก่อน
ถูก ถูก
ครับผม
โอกาสที่ดีมีไว้สำหรับคนที่พร้อมรับโอกาสนะครับโชคดีเราสร้างเองได้
ครับผม
เพราะถ้าคนที่มันพร้อมที่จะแบบต้อนรับโอกาสเนี่ยอันนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของโชคอย่างเดียวนะ
ครับผม
แต่เราพร้อมที่รับโอกาสนั้นนั่นถือว่าเป็นการสร้างความโชคดีให้ตัวเองนะครับก็เนี่ยแปลงเนี้ยสวยๆรูปแปลงสวยๆต่อยอดได้ด้วยที่สำคัญเนี่ยบรรยากาศดีๆมองเห็นวิวภูเขาพี่โยถ้าสมมติสร้างบ้านขายอะไรขายเนี่ย
ครับผม สวยนะบรรยากาศดี
สวยนะเนี่ยไม่รู้ในกล้องจะเห็นเหมือนที่ในนี้เปล่าเนี่ยให้น้องเบนซ์ซูมให้ดูเนี่ย เนี่ยจะเห็นเป็นแนวภูเขา ตรงนั้นก็เป็นภูเขาที่ลับแลนะพี่โยนะสวยๆ
อ่า
ที่สำคัญที่คุณเห็นเนี่ยเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะครับกลางตัวเมืองนะ
ครับผม
ใช่
ก็ฝาก
แปลงนี้ไว้ด้วย
แชร์ฝากบอกต่อด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจญาติพี่น้องของเราจะได้ไม่พลาดโอกาส
ถูก ถูก
ครับผม
จริง ๆ แล้วอะถ้าเกิดแนะนำอีกอย่างนะกำลังมีเพื่อนมีฝูงนะ มีครอบครัวหรือว่าอะไรนะ
อ่า
พอถนนมันถูกแบ่งไว้แนวยาวกันอยู่แล้ว แบ่ง3แบ่ง4คนเนี่ยสบายเลย
สบายสบายเลย
สบายเลย ตารางวันละ 8,600 มาเลือกซื้อกันไปนะครับ
ครับผม อ่า
ก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วย พี่โยวันนี้มีอะไรฝากไหมฮะ
อ่ะ
ครับ
อยากหนีรัก ก็กลัวปวดใจ อยากหนีไปบวชกระเสือกจำบทสวดไม่ได้
โอ้โห คนบาป
คนเผา
โอเค ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยครับเจริญบัณฑิตซอย
ครับผม ครับ
12 13 ครับผมครับโอ้เดี๋ยวให้น้องเบนซ์แพนให้ดูอีกสักรอบ
สวัสดีครับ อ่า
บรรยากาศมันดีนะ ของจริงนี่คือแบบสวยนะครับ เห็นวิวภูเขา แล้วก็เป็นที่ในตัวเมืองอุตรดิตถ์นะ ใกล้แบบทุกอย่างเลยนะครับ มาท่านใดสายลงทุนรีบมาฮะ ขอบคุณครับ